อ่ะมาจ้ะมาจ้ะมาจ้ามาจ้ะพี่จ๋า นะฮะสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมา แกะเลสชนะจนให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลสชนะจนที่ผม แกะไปแล้วนะฮะก็คือลืมไปว่าต้องอัดคลิปนี่หว่า อ่ะก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ อ่ะ รุ่นนี้จะมาเป็นขนาดเอ่อสามบาทนะครับ ไก่ทั้งคู่แล้วก็เป็นซุ้มนะฮะ อันนี้ก็หลวงพ่อเนาะ อันนี้ด้านหลังก็จะเขียนว่ารวยชนะจนแล้วก็นี่มีเลขด้วยนะครับ อ่ะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเนื้อชุบทองนะครับผมทีนี้ ผมมีเหลืออีกสามลุ้นนะฮะเดี๋ยวจะมา แกะให้ชมสดๆเลยว่า จะได้ ลงยากับเขาบ้างไหมนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะครับผม มาแล้วอันแรก ยังไง เฮ้ย เอาว่ะเห็นสีแดงแล้ว เอาว่ะ ลงยาว่ะหนึ่งสองสามฟึบเอา เอาเว้ย อ่ะมานะฮะ ลองดูไม่รู้จะออโต้โฟกัสให้เปล่า นี่ครับ ลงยาแดงฮะอันนี้น่าจะเป็นขอบฝาบาทนะครับ เลขอะไร หนึ่งหนึ่ง สาม สามแล้ววะ เจ็ดนะฮะหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะครับนี่รวยชนะจน นี่เลทดูด้านหลวงพ่อ โอ้ยลงยา สวยๆเย่ได้ลงยามาแล้วหนึ่งเส้นนะครับผมอันนี้ขนาดสามบาทนะฮะ มันก็จะ เล็กกว่าสี่บาทนิดนึงนี่ฮะอันนี้ขนาดสี่บาทอันนี้ขนาดสามบาท อันนี้สี่บาทรวยพันล้านนะฮะอันนี้สามบาทชนะจน ก็สวยคนละแบบนะเออ นี้จะน่าจะเหมาะกับผู้หญิง ผู้หญิงก็น่าจะใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ถ้าผู้ชายแบบข้อมือเล็กหน่อยเอออันนี้สวยดี วู้ฮู้ มาเว้ยสีแดงมาแล้วเว้ย อ่ะต่อเลยฮะเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา อ่ะ ยังไง เฮ้ย โอ้ย เอาว่ะลงยาอีกแล้วนี่มีติงติงให้ด้วยนี่ สีเขียวเหนียวซับนะฮะ ตะกี้สีแดงอันนี้สีเขียว เออเอาเรื่องไว้ นี่ฮะสีเขียวสวยมาก ขอดูหน่อย อันนี้มันไม่ได้ซีลมานะครับก็เลยแบบแกะเอามาดูได้เนาะ นี่ฮะ โอ้สีเขียวสีเขียว มี ยาล้นขอบนิดหน่อย เออโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะ นี่ เลขสามหลักด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี่หลักเหมือนเดิม อะไร นะ อ๋ออันนี้มันใช่เลขไหมเนี่ย ไม่ใช่เนาะ ถ้าใช่เลขก็ไกลไป โอเคเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ เลขหามจะด้วย นี่ ลงยามาอีกหนึ่งลงยามาอีกหนึ่งเออให้มันรู้ไป ไลฟ์ผมครั้งนี้ไม่เกลือแล้วมันไงล่ะ ไม่ลงยาองค์เดียว ลงยาสอง และอันสุดท้ายนะฮะ ผมจะได้เนื้อเงินหรือว่าจะได้แบ็คโรเดียมหรือไม่ อะไรอ่ะ อุ้ยลงยาอีกแล้วเป็นไง เป็นไงมือดีขนาดไหน เออครั้งนี้มือดีขนาดไหน เออเป็นไงมือดีขนาดไหนเป็นไง อันนี้ลงยาน้ำเงินนะฮะข้างในสีแดงแล้วก็ลงยาจีวรด้วยอันนี้ลงยาสามสีไปเลย ว่ะ นี่หนึ่งศูนย์สามเก้านะครับ มาดิครับมาดิครับ ผลประกอบการนะฮะ ในการไลฟ์ แกะเลทรวยชนะจนครั้งนี้ผมไม่เกลือนะครับผม เออ รุ่นรวยพันล้านนี่เกลืออย่างหนักนี่นี้ไม่เกลือ นี่เป็นไง ลงยาสามองค์ ชุบทององค์หนึ่งโอ้โห คุ้มจัดจัดบอกเลย อ่ะอันนี้เป็นเลสชนะจนนะฮะ ที่เพิ่งแบบมาร้อนๆเลย แล้วก็อัปเดต รวยพันล้านนะฮะที่ยัง มีอยู่นะครับก็จะ มีเหลือประมาณนี้นะครับ นี่มีชุบนาคด้วย แล้วก็ หน้ากากทองขาวก็อยู่ในซีลนะฮะแล้วก็ ทองฝาบาทหน้ากากลุงนะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่อันนี้ชุบทองนะครับที่ตอนนี้มีอยู่สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะก็ถ้าสนใจจะเช่าก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็รวยรวยไอ้นี่ด้วยนะ เออไม่ใช่รวยพันล้านชนะจนชนะจน นี่เป็นไง ชนะจนก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ สนใจเส้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ สวยดี ถ้าเดี๋ยวผมไปหากรอบมาใส่เนี่ย อื้อหืองามๆเลย อ่ะ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีรุ่นไหน ผมมี แล้วก็เห็นว่าสวยดีก็จะมาแกะไลฟ์แกะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แกะลุ้นให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ไม่ได้เนื้อเงินไม่เป็นไรนะฮะคลิปนี้ก็ได้เนื้อลงยาสามอันก็โอเคละ ไป ไปแล้วฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ